สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวญ้อพอกะเทินแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องจากทางใกล้ทางไกล จากฝั่งไทยฝั่งลาวคือเก่านั่นแหละครับผม กราบขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้บ่าวญ้อก็ได้ ผู้ที่เข้ามารับชมกัน แต่มื้อนี้บ่าวญ้อมีเมนูนี่ครับ เผาปลาครับผมนี่ สามโตครับ เผากินนำครอบครัวนี่แหละครับผม ถ้าพี่น้องลูกหลานครับผม เดี๋ยวก็มา เลิกงานเลิกการมาครับผม แต่ว่าบ่าวญ้อก็มาเฮ็ดกินถ่าครับผม นี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เผาปลาแล้วก็เฮ็ดตำบักหุ่งแหน่ครับพี่น้องมื้อนี้ เอา เดี๋ยวบ่าวญ้อสิใส่เกลือแล้วครับผม นี่โปะเกลือซะก่อน เพราะว่าบ่าวญ้อใส่ตะไคร้งัดท้องมาแล้วครับพี่น้อง นี่ โปะเกลือเลยครับพี่น้อง นี่ ทาย้อนเกล็ดมันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปะไว้ซะก่อนครับ เพราะว่าไฟมันยังแฮงอยู่ครับ ให้ไฟมันอ่อนลงจักหน่อยก่อนครับผม นี่ แล้วก็จั่งเอาเผาเลยครับผม นี่ สามโตครับ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดีครับพี่น้อง คิดว่าสามโตนี่ก็น่าจะเอาอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ เนี่ย ใส่เกลือหลายๆ ครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าทาดีๆ เลยครับพี่น้อง อย่าไปลูบไอ้เกล็ดหลังมันนี่ มันคมครับ แทงมือเฮาเจ็บ อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งมาเบิ่งตอนเผากันครับ ให้ไฟมันยอมก่อนครับผม เอา พี่น้อง เอาครับพี่น้อง บาดนี้ ไฟยอมแล้วครับผม บ่าวญ้อเอาขี้เถ้าใส่แล้วครับ นี่ วางปลาเลยครับพี่น้อง นี่ วางดีๆ ครับพี่น้อง อ่ะ เอาสองโตซะก่อนพี่น้อง เตามันอยากสีน้อยๆ จักหน่อยครับ นี่ เอาเลยครับพี่น้อง นี่ เอา ถ้าเกลือบ่พอก็ใส่อีกก็ได้ครับ เกลือบ่ต้องไปย้านมันครับ ใส่นี่ โปะเลยครับพี่น้อง โตใหญ่อยู่ครับพี่น้อง อ้วนๆ ครับผม เอามาเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกครับผม นี่ไฟแตกป๊าบๆ อยู่นี่ โอเคครับ เอาครับพี่น้อง บาดนี้เฮามาพลิกเบิ่งครับ นี่ปลานี่ น่าจะได้ที่ไปข้างหนึ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ได้การครับพี่น้อง นี่กำลังได้ที่ครับ เดี๋ยวบ่าวญ้อขอดันบักสองซาวก่อน เดี๋ยวเด้อ ดีๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ฮู้กัน ฮู้กันครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ น้ำใสใจจริงครับพี่น้อง บักสองซาวครับ นี่ นี่ ดีๆ จักหน่อย คอเดียวกันฮู้กันครับพี่น้อง น้ำใสใจจริง ชิมยามใดจริงใจยามนั้นครับพี่น้อง ตัวนี้ เอา ดันดันดันครับพี่น้อง จวด โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ นี่ เดี๋ยวถ้าตัวนี้สุก เดี๋ยวกับมีกับแกล้มอย่างได้ที่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ เอา ถ้าเบิ่งบาดมันสุกนำกันครับพี่น้อง ว่าใส่น้ำจิ้มรสเด็ดส่ำใดครับพี่น้อง อ่ะ เอาครับพี่น้อง บาดนี้ เอาท้องมันใส่ก่อนครับ ท้องมันสุกแล้วก็ได้การแล้วครับ สองตัวนี่ นี่ เอาแบบใจเย็นๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันสุกครับผม ให้มันสุกทั่วถึงครับนี่ นี่ จะได้กินได้ทุกสัดส่วนครับ นี่ วิธีเผากันนะครับ เอาครับพี่น้อง บาดนี้ บ่าวญ้อว่าน่าจะได้การแล้วครับ สองตัวนี่ นี่ ครับผม นี่ สุกแล้วครับ สองตัวบาดนี้ นี่ครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเอาเกลือใส่อีกจักหน่อยก่อนครับตัวนี้ โปะเกลือมันอีกก่อนครับพี่น้องนี่ แล้วก็เอาตัวเดียวใส่ตรงกลางเลยครับพี่น้อง แล้วก็นี่เกลือเขาโปะใส่อีกครับพี่น้องนี่ โปะใส่หลายๆ ครับ เกลือ นี่ นี่ครับผม เอา ถ้าเบิ่งครับบาดนี้ นี่ โอ้ย สุกแล้วครับสองตัว เหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้องบาดนี้ พอดี เอาครับพี่น้องบาดนี้ นี่ ลูกสาวก็เลิกงานมาแล้วครับนี่ สวัสดีญาติพี่น้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออ นี่แหละ มา บาดนี้เฮาพลิกปลากัน ตัวนี้ก็ใกล้สิสุกแล้ว โอ้ ยังทางนี้จักหน่อย เอาอย่างนี้แหละครับ นี่ ได้มาสุกมาสองตัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งบาดนี้ พอดีรออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็สิตำบักหุ่งบาดนี้ครับพี่น้อง แล้วก็สิมาดันนำกันครับผม แต่ว่าน้ำจิ้มแบบใดนี่ เอาน้ำจิ้มมาให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม น้ำจิ้มถั่วรสเด็ด นี่ฝีมือสาวดาวครับ เหลือเลิศไปหมดแล้วครับผม ตัวนี้ มันแซ่บคักหลายนี่ พญามันนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้อง อ่ะ บาดนี้ถ้าเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ อ่ะ ไปก่อน เอาครับพี่น้อง บาดนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ หางขาดกุดครับผม ตัวหนึ่ง มา บาดนี้ มาเบิ่งทางพี้บาดนี้ นี่ ตักใส่ถาดครับพี่น้อง ตัวละถาด ตัวละถาดครับพี่น้อง นี่กับน้ำจิ้ม ปานเสิร์ฟในร้านอาหารเลยครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้ย เนี่ย เอา บัดนี้มาเบิ่งบ่าวญ้อสิตำบักหุ่งก่อนครับพี่น้อง จักหน่อย เอาครับพี่น้อง บัดนี้ใส่หมากพริกลงไปครับพี่น้อง กะบ่ต้องใส่หลายครับ ผู้กินเผ็ดบ่ได้ก็มีครับผม นี่ เอาใส่กระเทียมจักหน่อยครับ นี่ กระเทียมอยู่นี่ก็มี เอาใส่เพิ่มความหอมครับพี่น้อง มา ใส่แป้งนัวเฮาอยู่นี่ นี่ ก่อนสิตำหมากเผ็ดหรือหมากพริกกะ เอานี้ใส่ก่อนพี่น้อง แป้งนัวนี่ เพราะว่ากันมันกระเด็นครับพี่น้อง ตามสูตรบ่าวญ้อเด้ เอา นี่ สากน้อยก็พอดีเหมาะกับครกนี่ครับผม เอา ตำบาดนี้ บาดนี้เอามาใส่ปลาแดกลงไปครับพี่น้อง นี่ เอา จักกระจองเคิ่งก่อนครับพี่น้อง เบาๆ ก่อนครับ บักนาวบาดนี้ บ่มีบ่อนปาดก็ปาดใส่นี่แหละพี่น้อง แบบธรรมชาติลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ใส่ส่ำนี้ซะก่อน จวด โอ้ย เข็ดแข้วครับพี่น้อง โอ้ จักเห็นบ่เห็นพี่น้องก็ได้ นี่ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง มะเขือเทศบ่มีครับผม ก็ใส่ตามที่มีนี่แหละครับผม ตามธรรมชาติครับ กินง่ายๆ ลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาครับ เอา ใส่น้ำตาลไปจักหน่อยครับพี่น้อง เพิ่มความหอม อรรถรส โอ้ย ย่านมันหลายโพด เดี๋ยวเอาออกก่อน นี่ ตามสูตรบ่าวญ้อ เอาหมากหุ่งเฮาลงไปเลยครับผม ที่สับไว้ครับ นี่ ง่ายๆ ครับ ต้องใส่หยังมากมาย กินง่ายๆ ครับผม เลิกงานมากะนี่แหละ ตำยอกมันเข้าไปครับพี่น้อง นี่ เข็ดแข้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ ตำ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  คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่งครับพี่น้อง บาดนี้เป็นจั่งใด อื้อหือ คักขนาด พญามันครับพี่น้อง พอเลย รอบเดียวจบ เลิศๆ พี่น้องเอ้ย เอา บาดนี้ มา ตักใส่กระโตถาดปลาเลยบอกว่า อ้าว ถาดละหน่อยครับพี่น้อง กินแซ่บๆ มื้อนี้ นี่ คักขนาดบาดนี้ อ้าว ตำส่ำนี้แหละพี่น้อง มันจั่งแซ่บ ตำหลายๆ แล้วมันสิเหลียวเบิ่งหน้ากันครับ เอา เดี๋ยวบ่าวญ้อต้องมานั่ง นั่งรถ นั่งกันนี่แหละ มา ใส่เอาบ่วงมาเนาะ เอา พี่น้อง บาดนี้บ่าวญ้อสิห่อแล้วครับผม เมี่ยงปลาจักคำก่อน คำโอๆ เลยครับพี่น้อง เอามันเหลือเลือดไปโลดครับพี่น้องเอ้ย นี่ วางนี่แหละนี่ นี่ จีกมันออกมานี่ เนื้อปลานี่ นี่ ถ่ายให้พี่น้องเห็นจะๆ นี่ เนื้อปลาล้วนเลยบัดนี้ ใส่ไปเลยครับพี่น้อง นี่ แล้วก็มา เอา ลูกสาวก็ห่อไปเลย นี่ ซนห่อเมี่ยงนำกันเลยบัดนี้ ใส่ละ นี่ ต้นหอมผักชีบัดนี้ ใส่ไปพี่น้องเอ้ย เอาตำบักหุ่งไปใส่นำ นี่ เอาคำโอ้ๆ ไปเลย ตาดูนออกโลดครับพี่น้อง มันจั่งแซ่บ คำน้อยมันบ่แซ่บดอกครับพี่น้อง นี่
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
นี่ โอ้ย
โชว์หน่อย
นี่
โชว์หน่อย เป้ง
เอา ดันครับพี่น้อง บาดนี้ อื้อหือ ผักถาดหนึ่งครับพี่น้อง สวนหนึ่งพุ้นแหละครับนี่ มีผักสลัด ผักกาดขาว ผักกาดจอง ผักกาดเขียว แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับพี่น้อง โอ้ หลายเป็นสวนครับพี่น้อง กินสะตอก่อนครับผม อื้อหือ แซ่บ หอม สองสามมา ก่อนอื่นก็บ่าวญ้อก็ขอดันตัวนี้อีกก่อนครับผม นี่ น้ำใสใจจริงนี่ แต่ว่าก็บ่ได้กินหลายปานใดครับ สองโบกสามโบกครับพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บนี่แหละครับ กับลูกหลานครับนี่
สองโบกสามโบกก็เป็นห้าโบกแล้วจ้า
สาวดาวก็เป็นตากล้องให้ครับผม เอา มื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับพี่น้อง ดัน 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 จวดครับพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย พญามัน เอ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวญ้อกับลูกสาวแหน่เด้อครับเด้อ แล้วก็นี่แหละลูกหลานหลายคนนี่นะครับ กินข้าวกินน้ำเป็นครัวเฮือนสมาชิกมาอยู่นำกันหลายคนครับผม กะมื้อนี้กะบ่าวญ้อกะสิขอจากไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ โอ้ พญามัน
อะไรไข่ย้อย